สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในช่อง FANG STORY วันนี้นะคะฟางมี trick ดีๆสำหรับสาว iPhone iOS iPad นะคะ ใครที่กำลังเจอปัญหาเครื่องช้า เครื่องอืดหรือว่าเครื่องหน่วงอยู่นะคะทำให้การเล่นของเรามันแบบขัดใจซะเหลือเกินนะคะ วันนี้ฟางมีวิธีแก้ค่ะ ใครที่ดูคลิปจบแล้วนำวิธีนี้ไปใช้บอกได้เลยค่ะว่าเห็นผลแล้วไวขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะตั้งค่าโทรศัพท์ของเราก่อนเข้าที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอกับคำว่าทั่วไปกดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดคำว่าดึงข้อมูลแอปจากเบื้องหลังนะคะ สำหรับใครที่ยังเป็นเปิดอยู่ให้เรากดปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกดกลับค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาคำว่า Siri และการค้นหากดเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ ให้เรากดปิดได้เลยค่ะ จากนั้นกดกลับค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาที่คำว่าความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นกดบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง อันนี้ทุกคนจะเห็นอยู่นะคะว่าเปิดหมดเลย วันนี้ฟางจะมาสอนทุกคนปิดนะคะ ปิดแอปที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ เช่น ปฏิทินนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ เปลืองโดยเปล่าๆเรากดปิดเลยค่ะ มีอะไรอีก เสียงบันทึกนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปิดไปเลยค่ะ แอปแต่งรูปต่างๆ ฟางว่าก็ไม่มีความจำเป็นนะคะ ฟางจะปิดหมดเลยนะคะ พวกที่เป็นแอปแต่งรูป นี่ค่ะ ทุกคนก็ลองเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตำแหน่งในการค้นหาเราปิดให้หมดเลยค่ะ นอกจากการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือเราแล้ว วันนี้ฟางมีอีกทริคนึงจะมานำเสนอค่ะ ให้ทุกคนเข้าที่ App Store ได้เลยค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า CPUX ค่ะ ลักษณะหน้าตาของแอปจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ให้เรากดติดตั้งได้เลยค่ะ
Wow.
จากนั้นกดเปิดได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นลักษณะหน้าตาแบบนี้มานะคะ เขาจะบอกรายละเอียดของโทรศัพท์เราแบบครบถ้วนมากนะคะ เช่น หน่วยความจำของเราเท่าไหร่ ข้อมูลกล้องเราเท่าไหร่ คือเขาจะมีหมดเลยค่ะ จากนั้นให้เรากดคำว่าข้อมูลหน่วยความจำค่ะ จากขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้ทุกคนดูด้านบนค่ะ จะมีคำว่าเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ อันนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เป็นการกู้หน่วยความจำแล้วก็เคลียร์แรมของเรานะคะ เคลียร์แรมเก่าในโทรศัพท์เราออกไป จะทำให้เครื่องเราไวมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นรอเขาเคลียร์แรมสักครู่นะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ความจุที่ใช้ได้จริงนะคะ ที่ว่างอยู่ใช้งานอยู่อะไรพวกนี้จะมีอธิบายหมดเลยค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วเขาก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ความจำของเราก็จะได้เพิ่มกลับมาอีก1กิกเลยนะคะ วิธีนี้ใช้แล้วได้ผลจริงนะคะ ไวกว่าเดิมจริงค่ะ ให้ทุกคนลองทำตามที่ฟังสอนตั้งแต่ต้นนะคะ รับรองว่าไวขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชม มีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ